เล็กหน่อยได้ไหมได้ครับเอาเล็กหน่อยฮะ
ขอเล็กหน่อยเล็กหน่อย
เอาแผ่นสักขนาดนี้ดีไหมครับจะได้ดูกันง่ายหน่อยนะครับ
ครับเล็กๆ
แผ่นขนาดนี้นะครับถ้าหยิบมาขยำอย่างนี้จะได้กี่แผ่นครับ ได้กี่แผ่นครับ
เท่าไหร่ครับ
ตอบไม่ถูกครับด้านหลังตอบไม่ถูกครับนี่ฮะ นี่เป็นมายากลที่ผมชื่นชอบมากเลยครับตอบไม่ถูกครับ
โอ้ โห มาแจ็ค
อันนี้ก็ไม่ทราบว่าด้านนี้อยากได้หรือด้านนี้ครับ
ด้านไหนครับชูมือฮะชูมือฮะด้านไหนอยากได้ครับ
ด้านไหนครับด้านไหนครับ เอานะครับผมจะโยนมานะครับนับ1
ชูมือฮะ
2ฮึบ
ฮึบ
โอ้โหไม่ได้ครับ
อ้าวโอ้โหน้องก็จะพุ่ง
ไอ้น้องข้างหน้าจะวิ่งมาเลยครับ
อย่างนี้เลย
ตั้งท่าเลยครับ เอาครับก็ วันนี้ก็รู้สึกสนุกมากนะครับที่ได้มาร่วมงานเลี้ยงรุ่นที่หาดใหญ่นะครับ
ครับ บทสังสรรค์ฮะครั้งที่
มทครั้งที่ 40 นะครับ
40 ครับ
ครับ
นะฮะก็ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
เป็นการเรียกน้ำย่อยปรบมือกับโรบินมือมายา
ขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ฮะไม่มีค่าตัวนะฮะวันนี้ <laughs> ก็เป็นการเรียกน้ำย่อยตอนนี้อาหารถึงไหนแล้วฮะ ปลากระพงใช่ไหมฮะ ปลาหมดหรือยังฮะเหลือแต่ก้างนะฮะปลาเหลือแต่ก้างอาหารออก ชุดที่เท่าไหร่นะฮะ จานที่เท่าไหร่นะที่4ที่5 6เท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่จ๊ะ5ยังเหลืออีกอ้าวตอนนี้เรามี นักแสดงนะฮะซึ่งมีผลงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหยกลายเมฆทางช่อง3นะฮะแล้วก็จะมีล่าสุดนะฮะเพิ่งเล่นไปนะฮะ ทั้งมงกุฎดอกส้มดอกส้มสีทองนะฮะที่เล่นเป็นเพื่อนของชายใหญ่นะฮะชื่อคุณเต้นะฮะในเรื่องนะฮะมงกุฎดอกส้มตอนนี้วันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้กับพวกเรานะชาวบทได้ฟังกันนะฮะก็หลายท่านคงจะทราบดีเป็นชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ น้องยงนะฮะน้องยงนะฮะจากละครดอกส้มสีทองทางช่อง3นะฮะอ้าวเสียงปรบมือดังๆกับยงธรากร
ยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ยิ่ง ทาง ชิดไกล อยู่ทุกวัน เกือบไม่ทัน ฉัน เอาอย่างนี้แล้วกันขออีกทีหนึ่งเลย ไม่ทันจริงๆครับเพลงนี้ มา
ปรบมือกับยงธรากรอีกครั้งหนึ่งครับ
ยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดู อะไรนะ อ๋อไม่ทันอีกแล้วเหรอ ก็ช่วยกันร้องหน่อยดิ ไม่ได้ยินอ่ะ ฉันยังรอคอยเธอ กลับมา เหนื่อยจริงๆทุกคืนวันขอคำเดียวระยะทางที่มาขวางกันทันยังอ่ะ เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมช่วยบอกให้รู้ที ฉันกลัวใครทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมายฉันกลัวคำว่าเสียใจเธอรอฉันได้ ใช่ไหม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่าเธอยังดูรูปเราไปเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ ที ร้องเพลงไม่เก่งก็อาศัยถ่ายรูปเอานะครับ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาที
ยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมขอบคุณครับเธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่าเธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับแล้วก็ลูกอมนะครับ น้องผู้หญิงเมื่อกี้น่ารักมาก ไม่ทราบว่าสถาบันนี้นี่เขามีตั้งแต่อนุบาลยันปริญญาเอกเลยป่ะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับ
อันไหนฮะอันไหนฮะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับแม่
อันไหนฮะ อ๋ออันนี้
ขอบคุณครับ
เป็นบุตรหลานฮะทายาทฮะ
อ๋อเป็นทายาทนะครับ
ผู้สืบสกุลฮะ หลังจากไปพบรักกับคณะอื่นฮะก็มีเนี่ยทายาทมาอนาคตก็มาเรียนบทครับ
คือ
เป็นไงฮะวันนี้คุณภูมิใจฮะ
โอ้โห
นี่โรงเรียนผมนะฮะ
ต้องบอกว่าพี่ตี้บอกว่าเป็นงานเลี้ยงรุ่นนะ
ถ้าคุณ
แถวบ้านผมนี่ใส่รองเท้าแตะไปได้นะครับ
โอ๊ย
งานนี้นี่
ไม่ได้ฮะที่นี่เขา
ผมรู้สึกว่าผมแต่งตัวผิดมาก
ทำไมฮะ
เมื่อกี้นะครับดอกไม้จากผู้หญิงผมไม่ค่อยแปลกใจ
ครับ
แต่อาจจะเป็นเพราะสีเสื้อทำให้เขาเข้าใจผิด
ครับ
นะครับ
ใครให้อะไรคุณครับ
ผู้ชายเอาดอกไม้มาให้ผมครับ
แถวบ้านเรียกกระเทยครับ
เอานิ้วสะกิดด้วย
ครับ อ๋อน้อง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อน้องก็แซว
อ๋อ
อ่ะมีอีกหนึ่งเพลงเพลงอะไรครับ
อ่ะ ยังจะร้องอีกเหรอครับเมื่อกี้ล่มไปเพลงหนึ่งยังไม่อายเขาอีกเหรอครับ
ร้องเถอะ เมื่อสักครู่นี้ผิดพลาดทางเทคนิค
อ๋อจริงๆต้องขออภัยด้วย
ทีม งานผมดันเสียงลงปั๊บคิวมันเลยพลาดไม่เป็นไรฮะมีบ้าง
ก็บอกให้ลิปซิงก็ไม่ยอมลิปซิง
เอาสด
มั่นใจอยู่นั่นแหละ
สดสดเลยครับอ่ะเพลงต่อไปเพลงอะไรครับ
อ่ะ อีกหนึ่งเพลงเดี๋ยวไม่เป็นไรขึ้นผิดเดี๋ยวขึ้นใหม่อีก
ให้ช่วยร้องแล้วกัน
หวังว่าจะช่วยร้องกันได้นะครับ
<laughs> โอเค อ่ะเพลงที่สองจากยงธรากร
อ่ะ เอากันให้เต็มที่ นี่ถ่ายหน้าหรือถ่ายรูจมูกครับใกล้ขนาดนี้ ช่วยกันร้องด้วยนะ ฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะใคร โชคชะตาเป็นใจ หรืออะไรทำให้เธอลาจาก คนที่รักกันมากมาย ต้องพากันไปไกล ฉันก็คนจะทนอย่างไร ไหว ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร เหมือนใจมันจะขาด ชีวิตมันดูางว่าง หวังแวงไปทุกอย่างเหมือนคนที่เดียวดาย จมอยู่กับความหลัง อยากให้รู้ฉันเสียใจและปวดร้าวมากเพียงไหน ใจของฉันมันเป็นของเธอไม่ว่านานเท่าไร และมันจะเป็นของเธอตลอดไป ใจของฉันมันเป็นของเธอ คนเดียวทั้งใจ จะรอเธอรักเธอจนตาย ใจ เอ่ยขอบคุณค่ะ ดนตรีลงนิดนึงนะครับเพราะมอนิเตอร์เสียงร้องดันขึ้นโอเคแล้ว ขึ้นมาเล่นไหม ฉันไม่รู้ว่าเหตุผลใด ฟ้าข้างบนจงใจ หรือว่าใครทำให้เราไกล กัน มันโหดร้ายจนเกินไป ฉันไม่เคยเตรียมใจ ที่จะเสียเธอไป อย่างวันนี้ ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร เหมือนใจมันจะขาดชีวิตมันดูอ้างว้าง หวังแวงไปทุกอย่างเหมือนคนที่เดียวดาย จมอยู่กับความหลัง อยากให้รู้ฉันเสียใจและปวดร้าวมากเพียงไหน ใจของฉันมันเป็นของเธอ ไม่ว่านานเท่าไร และมันจะเป็นของเธอตลอดไป ใจของฉันมันเป็นของเธอ คนเดียวทั้งใจ จะรอเธอรักเธอจนตาย ใจ เอ่ย คราวหน้าไม่ต้องมาร้องเพลงก็ได้นะพี่มันถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอ อยากจะเดินไปข้างหลังมากเลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวท่อนสุดท้ายพี่ขอร้องเดี่ยวนิดนึงนะ ตอนนี้ก็ ใกล้แล้วอีกนิดนึง เปลี่ยนเป็นช่วยร้องก่อนได้ไหม ใจของฉันมันเป็นของเธอ
ไม่ว่านานเท่าไร
และมันจะเป็นของเธอตลอดไป ใจของฉันมันเป็นของเธอ คนเดียวทั้งใจ จะรอเธอรักเธอจนตาย ใจเอ่ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยร้องในใจนะครับ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล เดี๋ยวคราวหน้าต้องมา sound check แล้วครับพี่ตี้ครับ
ครับ เราก็
บี้เสียงกันมันใหญ่เลยนะครับ
มันเป็นเครื่องเสียงอย่างดีของที่นี่ครับ
เครื่องเสียงดีครับ
ครับ เราก็เลย
ผมร้องไม่ดีเอง
<laughs> ไฟ นะฮะวันนี้ก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็น
<laughs>
ท่านอาจารย์ นะฮะ
อ๋อสวัสดีนะครับ
นี่ท่านอาจารย์มีบางท่านสวมรอยมาอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นอาจารย์ด้วยอย่างโต้น้องซิ่วนะฮะ
อาจารย์ที่นี่ยังไม่ใส่รองเท้ากันเลยนะครับ
นี่น้องๆ
อ๋อ นี่ลูกอ๋อ นี่